เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Cutebox ของเราด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการที่ใครหลายๆคนต่างรอคอยกันนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าไอโครงการเราชนะเนี่ยเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลได้ทำขึ้นมาเพื่อเยียวยาประชาชนชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาของโควิด-19 ที่มาอีกในระลอก 2 กันนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังงงๆหรือสงสัยว่าเอ๊ะเราจะได้โครงการนี้ไหมนะ หรือยังไง แล้วเราได้เงินเยียวยาครั้งนี้เท่าไหร่กัน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสรุปแบบย่อๆกันนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะได้เตรียมพร้อมสำหรับสิทธิ์ที่จะต้องได้ในโครงการนี้กันนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะรับสิทธิ์เราชนะได้นะคะ ก็จะต้องผ่านคุณสมบัติหลายข้อมากเลยค่ะ แต่จากที่สรุปมานะคะก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ของประกันสังคมนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นข้าราชการลูกจ้างพนักงานของรัฐนะคะ ไม่ได้เป็นข้าราชการการเมือง ไม่ได้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะคะ แล้วก็มีเงินได้พึงประเมินเนี่ยไม่เกิน 300,000 บาท รวมถึงเงินฝากทุกบัญชีธนาคารเนี่ยรวมกันต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ ถึงจะมีคุณสมบัติที่จะรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะได้ค่ะสำหรับคนที่ได้ไปต่อในโครงการนี้นะคะ ที่ต้องทราบก็คือเราเนี่ยจะได้วงเงินคนละ 3,500 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งตามแผนเนี่ยจะจ่ายให้ประมาณมกราถึงกุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงพฤษภาคม 2564 นะคะ ก็รวมๆแล้ว 2 เดือนทั้งหมด 7,000 บาทค่ะ ซึ่งในกลุ่มของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าผู้ที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องลงทะเบียน ก็คือรับไปเลย 3,500 2 เดือนค่ะ แต่เนื่องจากคนกลุ่มนี้ได้รับเงินที่จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าเงินจากเป๋าตังที่ทางรัฐบาลให้ไปแล้วนะคะ ก็คือเงินที่เราจะได้จากเราชนะก็จะเป็นส่วนที่เข้ามา เติมให้เต็มใน วงเงิน 3,500 นี้ค่ะ โดยกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะแบ่งอีก เป็น ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะคะ ก็จะได้ รับเงิน เราชนะสัปดาห์ละ 675 บาทนะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 แต่ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปีเนี่ย ก็จะได้เพิ่มสัปดาห์ละ 700 บาทนะคะ โดยรัฐบาลก็จะจ่าย เงินส่วนนี้ให้ทุกวันศุกร์นะคะ โดย จะเริ่มจ่าย 5 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ส่วนกลุ่มของผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับ เงินจากรัฐบาลสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ ก็คือ จะโอนให้อย่างนี้ทุกๆสัปดาห์ ไปจนครบ 7,000 บาทนะคะ จะโอนเข้ามาทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เริ่มตั้งแต่ ประมาณวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ โดยที่สามารถตรวจสอบสิทธิ์ก่อนได้ทางเว็บไซต์เราชนะ ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ส่วนกลุ่มที่นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็คือที่ ไม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่ามีแอป เป๋าตังนะคะ ก็ต้องไปลงทะเบียนที่ เว็บไซต์ www.raochana.com นะคะ เนื่องจาก รัฐบาลยังไม่มีฐานข้อมูลของเรานะคะ โดยสามารถเข้าไปลงทะเบียน อันเนี้ยได้ ในวันที่ 29 มกราคมนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มของทุกวันจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งหลังจากลงทะเบียนผ่านทางเว็บเราชนะแล้วนะคะ ก็ต้องไป ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมานะคะ แล้วก็ มีการยืนยันตัวตนผ่านทาง G-wallet ด้วยนะคะ โดยเงินที่จะได้รับก็คือได้สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ ก็จะโอนเข้ามาให้ทุกวันพฤหัสบดี โดยเริ่มตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ แต่เราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บเราชนะได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ พอเราได้รับเงินแล้วเนี่ย เราสามารถใช้เงินจากโครงการเราชนะที่ไหนได้บ้าง เราสามารถใช้ได้ ตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ ร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ ร้านค้าที่ มีเหล่านี้ก็เราสามารถไป ใช้เงินกับตรงนี้ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ที่พิเศษก็คือ สามารถนำมาจ่ายค่าโดยสารต่างๆนะคะ อย่าง ค่ารถเมล์ของขสมก.อย่างนี้นะคะ ค่ารถไฟฟ้า แท็กซี่ รถร่วมบริการ หรือวินมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะ พอที่จะช่วยไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆได้นะคะ เพื่อที่ จะได้รู้ว่าเราอยู่กลุ่มไหนได้เงินเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะได้ เตรียมพร้อมที่จะรับสิทธิ์นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเสริมข้อมูลหรือมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็หาก ตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคน โชคดี ได้เงินกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ